สวัสดีค่ะทุกคน ปีนี้พิเศษมากๆเลยนะคะ ทุกคนดูสิ มีเห็ดขึ้นมาที่หน้าบ้าน ที่มีต้นไผ่เนาะ ถึงตรงนู้นเลยค่ะทุกคน นะ มาอยู่ตรงนี้ตั้งหลายปีแล้วยังไม่เคย ขึ้นมาเยอะอย่างนี้มาก่อนเลยนะทุกคนนะ มันไม่ใหญ่นะคะ ดอกมันไม่ใหญ่ แต่ว่า ออกมาเยอะเลยอะดูสิ นะ ว่าเดี๋ยวเก็บแล้วก็ ให้ทุกคนดูเนาะ นี่ค่ะ แอบอยู่ตรงใบไม้เนาะเขี่ยใบไม้ขึ้นมา แล้วก็เห็น ดอกตูม สี่ ดอก นี่ค่ะทุกคน นานมากแล้วอะที่ไม่ได้ เก็บเห็ดชนิดนี้เนาะ ทุกปีมีอยู่เหมือนกันค่ะ แต่ว่ามันจะมีแค่หัวสองหัว ประมาณนี้ แต่ว่าปีนี้เนี่ยเยอะมากเลย เยอะมากเลยจริงๆ นี่ค่ะทุกคน เมื่อกี้มาเก็บมะม่วงเนาะ ก็เลยเห็น นี่ค่ะ นี่ค่ะทุกคน มีทั้งแก่แล้วก็ยังอ่อนอยู่รวมๆกันเนาะ เดี๋ยวกันนะคะ เมื่อกี้เห็นมีดอกตูมอยู่ ไหนเอ้าตรงไหนซะแล้วคะ อ๋อ นี่ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ดอกมันไม่ใหญ่นะคะ ดอกเล็กๆเอง นี่อีกสามดอก ทุกคนคะ เก็บมาแล้วก็ได้ประมาณนี้เนาะ ไม่รู้ว่า จะเอาไปทำอะไร นอกจากเห็ดที่ขึ้นตามธรรมชาติแล้วก็ยังมี หน่อไม้ค่ะทุกคน หน่อไม้ปีนี้ก็เก็บกินไปได้เยอะเหมือนกันนะคะ นี่ค่ะ ขึ้นเรื่อยๆนะหน่อไม้เนาะขึ้นเรื่อยๆ รอบต้นเลย นี่ค่ะ ที่ปล่อยให้เป็นต้นก็เยอะเหมือนกัน นี่ค่ะทุกคน พอมีกินสำหรับครอบครัวแล้วก็แบ่งปันให้กับเพื่อนๆเนาะ